คุยกับอาจารย์โชคชัยนะคะอาจารย์คะ เรื่องการเรียนการสอนของเราในปัจจุบันนี้อาจารย์ได้คลุกคลีกับนิสิตนักศึกษามาโดยตลอดแล้วก็อยู่ในวงการเรื่องของวิชาการเราพร้อมไหมคะอาจารย์คะสำหรับประชาคมอาเซียน
ก็คิดว่ามีการพยายามปรับปรุงมากพอสมควรในแต่ละมหาลัยนะครับ
ค่ะ
สำหรับมหิดลเองนี่ก็ได้มีการใส่เนื้อหาหลักสูตรที่เกี่ยวกับอาเซียนเข้าไปมากขึ้นในการปูพื้นฐานนะฮะแล้วก็กรณีของภาษาต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะ เราก็มีสถาบันภาษาและวัฒนธรรม ได้สนใจภาษาในกลุ่มประเทศอาเซียนมานานแล้วนะครับก็มีคนเข้ามาเรียนมากขึ้น นอกจากนี้ ประเทศสมาชิกของอาเซียนเองก็ส่งนักศึกษามาเรียนในเมืองไทย
ค่ะ
ทั้งปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ยก็มหิดลเนี่ยก็ถือว่าเป็นมหาลัยที่โกอินเตอร์มานานพอสมควรเพราะฉะนั้นในแง่
ค่ะ
การรับใช้อาเซียนในนามของ สถาบันการศึกษาที่ดูมหิดลเป็นตัวอย่างเนี่ย ผมคิดว่าก็ก็คิดว่าไม่ด้อยกว่าที่อื่นนะฮะ
ค่ะ
ส่วนการฝึกอบรมทางวิชาชีพเนี่ยในแง่ของมหิดลเองก็คือมหิดลก็มีคณะแพทย์มีทันตะมี
ค่ะ
ในในเจ็ดวิชาชีพเนี่ยก็มีพยาบาลวิศวะมีแน่นะฮะสี่วิชาชีพ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายถึงว่า แค่เจ็ดวิชาชีพหรือสี่วิชาชีพที่เราจะมีเนี่ยจะมีโอกาสในการไปทำงานในอาเซียน อาชีพอื่นๆหรือวิชาชีพอื่นๆก็จะมีโอกาสในอนาคตเพียงแต่จุดเริ่มต้นมันอาจจะอยู่ที่เจ็ดวิชาชีพ